สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ มาดูน้ำพุนะคะ ดูแล้วก็สวยสดงดงามนะคะ มีความสุขนะ ว้าด โอ้โห ดอกไม้งาม ดอกไม้งามจริงๆเลย นี่ใครเป็นคนปลูกนี่ ใครเป็นคนปลูก ดอกไม้งามเหลือเกิน ใครเป็นคนปลูกดอกไม้นี่นะ งามเต้งามว้าว เฟื่องฟ้าสวยจัง เฟื่องฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ นี่ สวยสดงดงามเลยนะคะ กำลังออกสีชมพู สีชมพูแล้วก็สีขาว สวยงามมากเลย นี่นะคะ อ้าว แดดออก แดดออกแล้ว โอ้
ตอนเที่ยงนะ
แดดออกแล้ว มีแดดตากผ้าแล้วนะคะพี่น้อง คู่หูเราจะชวนเราไปไหนอีกนี่
เราก็เลาะๆอยู่แถวนี้แหละเราจะหาย่าหรือว่าเราจะไปไหนก่อน
ไป หนูมีใครมาส่งอะไร ใครมาส่งอะไรเนี่ย
ของแอนแน่ๆเลย
ไม่ใช่
ป้าแตนครับ
ป้าแตนฮะ มา โอ้โห จะไปส่งเห็ดตรงปลวก ตรงโคนนี่นะ โอ้โห
ไม่แน่นะถ้าเราส่องเข้าไปแล้วเจอเห็ดจะทำ
ว้า ส่งไปสิ
ถ้าสมมติว่าเราส่องเข้าไปแล้วเจอเห็ดแล้วเราจะกล้าเก็บหรือเปล่า
ไม่ไป ไม่เก็บ ไม่เก็บ ไป
ไม่มี
มาส่องเห็ดที่โคน อ๋อ แต่ก่อนมันเคยมีนะ
เคยมีมันเคยออก
แต่ก่อนเคยมีอยู่ ไม่มี ไม่มี
แล้วเราจะไปหาไหนต่อ
ไม่มี
นี่ไงดอกสีขาวก็มีนะเอ็น้
โอ สวยสวยสวย เฮ้ย นี่ไงดอกสีขาวก็มี
มาขอหญ้ามันก่อน
นี่นะคะ FC นี่
หญ้ามันโผล่ขึ้นมา
นี่นะคะ คุณนายตื่นสาย งามงาม นี่ค่ะ หลังจากที่ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ป้าดาก็ชวนมาดูเห็ดอีกแล้ว ป้าดาชวนมาดูเห็ดอีกแล้ว พี่น้อง <laughs> วันนี้ก็แดดก็ออกแล้ว แดดออกแล้วตอนนี้ แดดออกแล้ว โอ้ เสียงอะไร โอ้ เสียง
จะหาไหมนี่
ยังไม่ได้เปิดเฟืองเลย แดด
ลองไปหาดูสิ
มันยังไม่มีแดดเลยนี่ ลองเปิดดูซิ เราไม่ได้เอาขาตั้งกล้อง
อุ้ยนี่ไงดอกนึง
ไหนไหน
นี่ไง
โอ้ มันไม่ใช่แล้ว
นี่คือเห็ดอะไร
มันไม่ใช่แล้วนั่นน่ะ
โอ้เห็ดปลอม
เห็ดปลอม
โอ้ยดูก็รู้ว่ามันดำ
<laughs> เอาจะเปิดไหม อืม
มันเปียกเกินไปหรือเปล่า
อ้าวก็ฝนตกเนาะ
มันเปียกเกินไปหรือเปล่า ก็เลยไม่
เดี๋ยวแดดก็มาแดดมาแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวแดดมาก่อนเนาะ
เออ
เดี๋ยวแดดมาก่อนเห็ดมันถึงจะออก
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กับ
เชื้อรามัน
กำลังเดินแล้วเชื้อรา
ทางช่องด้วยนะคะ 5-6 นาทีนะคะ
เดี๋ยวแดดมาเปรี้ยงๆเดี๋ยวก็ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมันคงจะออกแล้วอืม เปิดดูไปเรื่อยๆไหม
เขาบอกว่าให้แหวกเป็นทางเข้า
แหวกอย่างนี้ใช่ไหมอืม ดาด้าตรงนี้มีเห็ดแดงเนี่ย
แดง
เออมีเห็ดหมากแดงอะ
ไปแล้วดอกเดียว
นั่นเหรอโอ้ นี่นะตรงนี้มีนะ
เดี๋ยวเรามาขุดดินออกให้เห็ดออกก่อนนะ อุ้ยนี่ไงใครทำ
อืม อืมเชื้อมันเชื้อมัน เชื้อมัน
มีใครบิด
อืมมันหายใจไม่ออก เพราะว่ามันหายใจไม่ได้
แน่นมันเยอะ
เออมันแน่นมันแน่น
เรา
มันแน่น
เกี่ยวออกมาเนาะ
จะมาช่วยชีวิตเห็ดบ่
ก็เกี่ยวออกไง
อ๋ออ๋อ
เกี่ยวออกแล้วมันก็จะ
อ่ะ
น้ำก็ซึมเข้าไปมันก็จะออกไง
เออ เห็ดหมากแดง นี่เห็นไหมเนี่ยเชื้อมัน
เราขยายพันธุ์อีก
เออ เห็ดละโงกปีนี้ก็ได้แค่ครั้งเดียวเอง
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกนะ เราก็เขี่ยออกมา เขี่ยดินออกมา เดี๋ยวมันก็จะขึ้น เชื้อเห็ดมันก็อยู่ในนี้
อืม
ดินยังไม่เปียก
อืม ช่วยชีวิตเห็ด
เฮ้ย เราเจอไข่แล้ว
เจออะไรเจออะไรเจอเห็ดอะไรเห็ดเพาะหรือเปล่า
โอ้ยเห็ดอะไรนี่
เฮ้ย ตาดีอีกแล้ว
ฝังไว้ฝังไว้ เนี่ยอาจจะเป็นเห็ดหอม เห็ดไข่
อืม
มันต้องเอาออกมา เพราะว่าดินมันทับไง
อืม
เชื้อเห็ดมันโผล่ขึ้นมาไม่ได้ไง
โอ้ ช่วยชีวิตเห็ดนะ
ไม่ได้ขุดหาเห็ดนะ
อืม
ขุดให้เห็ดออก
ขุดให้เห็ดออก ก็คือให้เห็ดมันมีอากาศหายใจ
ให้ดินเก่ามันเหนือ
อืม
ให้มันเจอดินเก่า
อืม
มันจะขึ้นตามนี้แล้ว
เดี๋ยวถ้าแดดมาเดี๋ยวก็ขึ้นอีก จ้ะเอ้าครึ้มอีกแล้ว อ้าวเมื่อกี้แดดออกอันนี้ครึ้มอีกแล้ว
ไม่มีแล้วปะ
โอ้โหแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอยู่นี่แหละ FC เอ้ยดูท้องฟ้านะ ดูนะ FC เมื่อกี้แดดอยู่เปรี้ยงๆเลย
ก็ตก เดี๋ยวฝนก็ตก
เดี๋ยวฝนก็ตกอีก เอ๊ะทำไมตรงศาลาเรือนทองนั้น ไม่ขึ้นเนาะ ปีที่แล้วเราเจอเห็ดนะเนาะ เอ๊ะเราไปดูไหมที่รัก เราไปดูไหม ปกติตรงนั้นจะขึ้นนะ ทำไมปีนี้ไม่ขึ้นเลย
นะเห็ดผึ้งก็เนาะ
เออเห็ดพึ่งเต็มเลยสีเหลืองๆน่ะ
หรือว่าเห็ดผึ้งยังไม่ออก เรามาลุ้นกันนะว่าเราเกี่ยวแล้วเห็ดมันจะออกไหม เกี่ยวให้ถึงดินเก่ามาเลย เกี่ยวให้ถึงดินเก่าแล้ว เจ้าจงออกมานะเห็ดนะ เจ้าจงออกมานะ อุ้ยเจอแล้วแอน
เจออะไร
เห็ด
ไหน
นี่ไง
เฮ้ย ไหนโอ้
นี่โอ้โห
โอ้เดี๋ยวให้ถ่ายก่อนไหนโอ้ใช่จริงด้วย
มันยังไม่โผล่เลย
เอ อโอ้ยเอาเหอะเก็บมาไหนๆมันก็หลุดมาแล้ว
เราปลูกไว้ก่อนไหม
เออเอา เออ
นี่ปลูกไว้ก่อนเนาะ มันก็โต
โอ้โหเจอจริงๆเลย
นะมันกำลังเล็กอยู่
เจอจริงๆเลย
นะ
นี่แหละเห็ดหมากแดงเลยอ่ะ เออดู
เดี๋ยวเห็ดละโงกก็ออกมา
<laughs> ช่วย
เปิดอากาศหายใจแล้ว
เปิดอากาศหายใจเห็ดโอ้
โอ้ กำลังว่าจะเห็ดเจอเห็ดแดง
โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว FC
กำลังว่าจะเจอเห็ดแดงดอกใหญ่
เจอเห็ดอีกแล้วมันเน่าแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรก็เป็นเชื้อต่อไปโอ้เห็ด ดอกดาวเรืองก็กำลังติดแล้วนะคะตอนนี้
โอ้ยดอกไม้ที่มันพูดแล้วมันก็นั่ง
โอ้ย นี่ก็ดอกสวยงามเลยนะคะนี่ ปากนกแก้ว นี่นะคะนี่กำลังออกดอกสวยๆนะคะดอกกระเจียวสีชมพูเชียวโอ้นี่โอ้ยกำลังออกเยอะเลย
ไม่ได้
ดอกกระเจียวเต็มเลยเนี่ย
ต้องไปถอนหญ้าให้มันแล้วแอนเอ้ย
โอ้โหดอกกระเจียวเต็มเลยนี่ค่ะต้นเนี้ยตอนแรกมันจะมีเห็ดพึ่ง
เฮ้ยปี
เห็ดพึ่งอ่ะ
ที่ผ่านมานะออกเยอะมากเลยนะ
เออปีที่แล้วออกเยอะมากปีนี้หายเกลี้ยง
เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง หรือว่าเราเก็บไปกินหมดเลยไม่ออกว่ะ
ไม่มี
เหรอ
ยังไม่มีของใครเก็บเลยเนี่ย
หรือว่ามันออกตอนท้ายๆหนึ่งเหรอ เนาะ
ไม่มีนะ
ปีนั้นน่ะออกโยนไปคุณเลยคุณเลยคุณเลย
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ไหน
อยู่ในกระถางนี่ครับ
ต้นพญานาค
อ๋อ
หงอนพญานาคหรือเปล่าไม่แน่ใจ FC
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นะคะสวยเลย
FC รู้จักก็บอกด้วยนะคะ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ท่านมากมากมากค่ะฝากชมคลิป5นาที6ทีนะคะ สวัสดีค่ะ